สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องสิงห์สนามจริง Official นะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ กับช่วงข่าวฮอตข่าวร้อน อัปเดตเรื่องราวในวงการลูกหนังประจำวันนะครับ ข่าวสั้นวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ สอง มีนาคมนะครับ เชลซีจ่อตั้งโรแบร์โต เดแซร์บี้ กุนซือไบรตัน หากเด้งแกรมพ็อตเตอร์พ้นตำแหน่ง โดยล่าสุดนะครับแหมเชลซีกำลังฟอร์มแย่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าก็นัดที่แล้วเขาแพ้สเปอร์ ศูนย์สอง นะครับ ล่าสุดตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะแต่งตั้งโรแบร์โต เดแซร์บี้นะครับกุนซือไบรตันเข้ามาทำงานทีมแทนแกรมพ็อตเตอร์ในฤดูกาลหน้านะครับ โดยสำหรับนายใหญ่ชาวอิตาเลียนนะครับเซ็นสัญญา สี่ ปีกับไบรตันนะแล้วก็เพิ่งเข้ามาคุมทีมนกนางนวลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยเข้ามาแทนที่แกรมพ็อตเตอร์นี่แหละ ซึ่งย้ายไปคุมเชลซีแทนทูเคิลนะครับ แต่ตามรายงานของฟุตบอล อินไซเดอร์นะครับ เปิดเผยว่าเรียกได้ว่าตอนนี้เดแซบี้กำลังเป็นที่ต้องการของเชลซีนะ เพราะว่าตอนนี้ผลงานของเชลซีกำลังย่ำแย่นะครับ แล้วก็ทางด้านเดแซบี้เนี่ยอยู่ใน candidate list อันดับต้นๆที่เชลซีอยากได้มาแทนแกรมพ็อตเตอร์นะครับ โดยตอนนี้นะพ็อตเตอร์วัย สี่สิบเจ็ด ปีนะครับกำลังอยู่ในสภาวะกดดันอย่างมากนะครับ หลังจากคุมทีมชนะได้เพียงแค่ เก้า นะครับจาก ยี่สิบหก เกม โอ้โห เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะแย่มากๆนะครับในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ขณะที่เดแซบี้เนี่ยอดีตกุนซือซาโซโลพาทีมเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับเพราะว่าก็ทำงานคุมไบรตันมา ยี่สิบเอ็ด เกม แต่ว่าชนะได้ถึง สิบ นัดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยนอกจากทางด้านเชลซีแล้วก็มีอย่างโรม่านะทีมดังในกัลโช่เซเรียอานะครับที่กำลังสนใจโรแบร์โต เดแซบี้นะครับเข้ากลับไปคุมทีมในที่อิตาลีนะครับเพราะว่าหากโรม่าเนี่ยเด้งโชเซ่มูรินโญ่ออกจากตำแหน่งนะครับก็ได้ทำให้เดแซบี้เนี่ยได้รับการพิจารณานะครับรวมถึงสเปอร์เองเนี่ยที่ตอนนี้อนาคตกับอันโตนิโอ คอนเต้ก็ยังไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้ทีมอย่างสเปอร์ก็มีข่าวกับเดแซบี้ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแหมมันเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีนะครับเพราะเขาบอกว่าถ้ามูรินโญ่เนี่ยออกจากโรม่าก็ยังเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของกุนซือเชลซีนะครับที่จะเข้ามาทำทีมแทนแกรมพ็อตเตอร์เพราะนั้นก็ต้องมาดูว่ามูรินโญ่จะกลับเชลซีรอบสามภาคสามหรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจุบันสัญญาของมูรินโญ่กับโรม่าก็จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคืออีกประมาณปีเดียวเท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ถามแฟนเชลซีแล้วกันว่าตอนนี้เป็นข่าวนะครับว่าถ้าปลดพ็อตเตอร์จริงเนี่ยจะเอาโรเบโต เดแซบี้จากไบรตันวงเล็บจากไบรตันอีกแล้วนะครับหรือว่าจะเอาโชเซ่มูรินโญ่คนเดิมคนคุ้นเคยนะครับอ่ะแต่วันนี้ข่าวอัปเดตมาประมาณนี้นะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ